ปลาหมึกผัดซอสเผ็ดเกาหลี (Nakji Bokkeum) เป็นอาหารเกาหลีที่นิยมมาก รสชาติเผ็ดจัดจ้าน หอมงาและกระเทียม โดยทั่วไปจะใช้ปลาหมึกสดผัดกับซอสโคชูจังและเครื่องปรุงต่างๆ ด้านล่างคือสูตรที่คุณสามารถลองทำเองได้ สูตรปลาหมึกผัดซอสเผ็ดเกาหลี (Nakji Bokkeum) สำหรับ 2-3 ที่ วัตถุดิบ ปลาหมึกล้างสะอาด หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ 400 กรัม หอมใหญ่ หั่นเสี้ยว 1 หัว ต้นหอม 2 ต้น หั่นท่อน กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ งาขาวคั่วสำหรับโรยหน้า พริกชี้ฟ้าแดง หั่นเฉียงตามชอบ ส่วนประกอบซอสเผ็ด โคชูจัง ซอสพริกเกาหลี 2 ช้อนโต๊ะ พริกป่นเกาหลี โคชูการู 1 ช้อนโต๊ะ เพิ่มลดได้ตามความเผ็ด ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา 1 ช้อนชา ขิงขูด 1 ช้อนชา หรือมากกว่านั้นเล็กน้อย น้ำ 2 ช้อนโต๊ะ วิธีทำ 1. เตรียมซอสเผ็ด ผสมโคชูจัง พริกป่นเกาหลี ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย น้ำมันงา ขิงและน้ำให้เข้ากันในถ้วยพักไว้ 2. ผัดเครื่อง ใส่น้ำมันในกระทะ ผัดกระเทียมให้หอม ใส่หอมใหญ่ ผัดจนเริ่มใส 3. ผัดปลาหมึก ใส่ปลา